รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ สามารถพับเบาะนอนได้ติดแอร์รอบคัน พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่นะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหารุ่นนี้อยู่ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะศูนย์รวมรถมือสอง ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกถือว่าเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะ พิงมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นรถที่ไซส์มินินะคะ ที่ผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆผ่อนรายได้ที่มี หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ มองหาโฉมนี้อยู่คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว และที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็น Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Toyota นะคะ ทะเบียนนี้เลย ห้าแปดสองศูนย์ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำนะคะ โฉมนี้ได้เป็นตัวโฉม All New โฉมปัจจุบันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ายางตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้พอแล้วก็มีสเกิร์ตตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าจะติดอยู่ตรงในส่วนของด้านหน้ามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้ว นะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับด้วยมือมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ใส่เครื่องเล่ซีดี แอร์ได้เป็นแอร์ ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอก มีมาให้ครบเลยโครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยใส่เครื่องเล่นซีดีนะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นเองถือว่าน้อยมาก นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะในส่วนของผู้โดยสารคันนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสามารถพับเบาะลงได้นะคะ พับขึ้นแบบนี้ได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานออปชั่นของเขาก็จัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้ามือจับสีดำกระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กร้อยเมตรอาร์ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะในส่วนของยางนะคะด้านหลังได้เป็นยางเดนลอปยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบห้า แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะมีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สามกระจกไล่ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้เรียบร้อยเลย นะคะสามารถพับเบาะได้นะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้ของแท้หรือรอยต่างๆไม่มีเลย ชุดไฟท้ายของแท้ นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถที่เป็นโครงสร้างเดิมๆรถเดิมๆ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังเขาติดกล้องหลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะติดฟิล์มรอบคันนะคะตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะในส่วนของยางด้านหลังนะคะได้เป็นยางเดนลอปถือว่าคุ้มมากนะคะยางเดนลอปยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กขอบ สิบห้า แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำ มาให้กระจกแท้เดิมนะคะตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่มือจับสีเดียวกับตัวรถอีกด้วย นะคะคุณลูกค้าคู่มือต่างๆนะคะสำเนารถต่างๆมีมาให้ครบมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกัน นะคะพื้นที่กว้างขวางนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์หกหมื่น นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถ นะคะ แผ่นเพจอยู่ตรงด้านล่างนะคะ จุดแต้มสี รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้คาเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะ ชุด ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คันนี้เป็นเครื่องพันห้านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรง แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสี นะคะ มีวารันตีหลังการขายให้อีก สามสิบ วันนะคะ มีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์แบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหม้อน้ำ เดิมๆกันเลยนะคะ คานรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ผ่อนถูกผ่อนสบายนะคะสำหรับเจ้า Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่มองหารถโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันที่บริษัทเพชรยนต์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีเล่มทุกคันแน่นอนนะคะ คันนี้ขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ กิจการส่วนตัวนะคะ สามารถออกได้รับเหมาออกได้นะคะ ขอมีสัญญาจ้างหรือทวีห้าศูนย์นะคะ คุณลูกค้าหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ